สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับกับ JK.Maintenance by ช่างโจ วันนี้ผมมา สาธิตวิธีการซ่อมนะครับ ซ่อม ถังแรงดันของปั๊มน้ำอัตโนมัติ mitsubishi นะครับ ก็มีการรั่วนะครับ มีการรั่ว ที่ใต้ท้อง นะครับ แต่ว่า จุดรั่วเนี่ย ผมจะยังไม่ซ่อมนะครับ ผมจะมาลองต่อท่อให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ลองปั๊มน้ำดูเพื่อที่จะดูว่ามีจุดไหนบ้างนะครับ มีจุดอื่นๆอีกหรือไม่ที่รั่ว เราจะได้ซ่อมไปในคราวเดียวกันเลยครับ ครับ เดี๋ยวไปชมครับ เดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันรั่วที่จุดไหนนะครับ ใต้ท้อง นะครับ จะเห็นรอยเป็นทางนะครับ กับแนวนี้นะครับที่รั่ว นะครับ เราจะต้อง เซาะเตรียมบาดแผลก่อนนะครับ เตรียมบาดแผล ให้สะอาดให้พร้อมที่จะ ขัดให้พร้อมที่จะทำการเชื่อม ผมจะเชื่อมใช้เชื่อมไฟฟ้า แต้มแปะไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมเชื่อมด้วยลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับ แล้วหลังจากที่เราเชื่อมแล้วเราจะต่อท่อทางดูดน้ำนะครับ ใส่หัวกะโหลกใส่เช็ควาล์วทางดูดน้ำแล้วก็ ใส่วาล์วนะครับ ใส่วาล์วที่ ก๊อกเปิดน้ำนะครับที่ปลายทางแล้วก็เราจะลองปั๊มดูนะครับ ว่าปั๊มทำงานปกติหรือไม่นะครับ หรือว่ามีจุดรั่วที่ไหนบ้างนะครับ ก็คือ ตัวนี้นะครับ ผมซื้อมาจากร้านของเก่านะครับ ก็ จึงไม่ทราบว่ามีจุดไหนเสียบ้างหรือไม่นะครับ แต่เท่าที่ดูตาเปล่าเนี่ยจะเห็นจุดรั่วที่ใต้ถัง ผมก็จะทำการซ่อมใต้ถังก่อนแล้วก็ลองเช็คดูว่า ส่วนประกอบอื่นๆจะทำงานปกติหรือไม่นะครับ หรือถ้าไม่ปกติมีจุดไหนเสียแล้วเราจะมีวิธีการซ่อมอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมวิธีการ ปั๊มน้ำก่อนครับ เราไปต่อท่อปั๊มน้ำก่อนนะครับ แล้วก็มาลองปั๊มน้ำดูก่อนครับ เมื่อได้ทำการประกอบท่อ นะครับสำหรับทดลองปั๊มเสร็จนะครับ เราก็จะมาทำการเตรียมที่จะทำการทดลองปั๊มน้ำดูกันว่า จะมีจุดไหนที่รั่วบ้างนะครับ หรือว่าปั๊มน้ำยังทำงานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ที่ผมต่อนะครับ ก็จะเห็นว่ามี ก๊อกนะครับ ทางออกเพื่อที่จะดูปิดเปิดดูแรงดันน้ำนะครับ แล้วก็จะใส่ ยูเนียนนะครับ จะเป็นยูเนียนตัวนี้จะเป็นยูเนียน อาจจะมีบางท่านอาจจะสงสัยว่าใส่ทำไมยูเนียนใส่ให้มันวุ่นวายทำไมไม่ต่อตรงทีเดียวยาวมาเลย การใส่ยูเนียนครับมีประโยชน์ตรงที่เวลาที่เราจะถอด ซ่อมบำรุง ท่อหรือตัวปั๊มเราสามารถหมุนแล้วก็ถอดได้เลยนะครับไม่ต้องมาตัดท่อทีหลังหรือว่าเราจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงระบบเนี่ยเราก็สามารถที่จะถอดยูเนียนได้เลย นะครับแล้วก็ ข้อดีของการใส่ยูเนียนอีกจุดหนึ่งก็คือ หลายๆท่านก็คงจะเคย ประกอบก๊อกน้ำวาล์วน้ำใช่ไหมครับพอเราใส่ปุ๊บเนี่ยพอหมุนไปปุ๊บ แน่นก๊อกแน่นแต่ว่าตำแหน่งของท่อ บิดเอียง นะครับบิดเอียง เนี่ยอย่างนี้เอียงแน่นเกินไปเราต้องบิดให้แน่น บางทีตำแหน่งนี้หลวม ต้องบิดอีกให้แน่นก็จะเอียงเกินไป ก็จะมีปัญหาอีกใช่ไหมครับแต่เมื่อเราใส่ยูเนียนนี่จะไปทำให้เราหมดปัญหาตรงนี้ไปครับพอเราคลายยูเนียนเนี่ย นะครับเราสามารถที่จะบิดก๊อกได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะขันให้แน่นสุดๆตรงนี้ได้ แน่นแค่ไหนก็ช่างเราก็สามารถที่จะปรับขึ้นมาที่ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วบิดยูเนียน นะครับ ยูเนียนตัวนี้จะเป็นยูเนียนที่มี O-ring ภายในนะครับป้องกันการรั่ว นะครับผมใส่ยูเนียนทั้งสองฝั่งครับทั้งฝั่งทางดูดน้ำแล้วก็ทางแรงดันน้ำออกนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งที่ทางดูดนะครับ ท่อทางดูดทางเข้าปั๊มนะครับจะเห็นว่าผมก็ใส่ยูเนียนนะครับตัวที่เป็นยูเนียน1นิ้วนะครับ ทางออกผมเป็น ท่อขนาด4หุน นะครับขนาด4หุนหรือครึ่งนิ้ว นะครับปั๊มตัวนี้เป็นปั๊ม ขนาด1นิ้วนะครับเข้า1นิ้วออก1นิ้วนะครับ แนะนำว่าการติดตั้งปั๊มนะครับ ทางดูดทางเข้าผมแนะนำให้ ใช้สเปคสูงสุดเต็มที่ที่ ตัวปั๊มเขารองรับนะครับก็คือเช่นว่าปั๊มขนาด1นิ้วทางเข้า1นิ้วเนี่ย ขอให้ใช้ท่อ1นิ้วนะครับเดินท่อระบบ1นิ้วมานะครับส่วนทางออกเท่าไหร่ก็ว่าอีกทีนะครับ ไม่แนะนำให้ลดตั้งแต่ทางเข้านะครับเช่นท่อขนาด1นิ้วสเปคเขาตั้งมาให้ดูด1นิ้ว คุณลดเหลือ6หุนเหลือ4หุนทางดูดมันจะเล็กไปครับทางดูดมันจะเล็กไป นะครับถ้าน้ำขาดหรืออะไรเนี่ยจะมีปัญหา แรงดันในการส่งจะไม่ได้ตามสเปคที่โรงงานเขาตั้ง นะครับคือทางออกจะไม่ได้แนะนำให้ใช้ขนาดเท่าสเปคที่ ผู้ผลิตปั๊มเขาผลิตมานะครับ ครับผมใส่ยูเนียนนะครับก็ตามเหตุผลที่กล่าวมาข้างต้นนะครับ ปลายทางผมก็ใส่เป็น กระโหลกนะครับ เป็นลิ้นนะครับ หรือเรียกว่าฟุตวาล์วก็แล้วแต่จะเรียกนะครับตัวนี้จะเป็นชุดกำกับนะครับไม่ให้น้ำเวลาปั๊มหยุดทำงานเนี่ย ไม่ให้น้ำไหลกลับจากปั๊มไหลลงมาที่ต้นทางนะครับเพื่อกักน้ำไว้ในการปั๊มน้ำคราวต่อไปให้นั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราเติมน้ำแล้วเราก็จะมาปั๊มกันเลยครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ลองเปิดปั๊มดูเลยนะครับหลังที่ผมกรอกน้ำปั๊มเรียบร้อยแล้วนะครับลองเปิดดูครับ มีรอยรั่วนะครับ มีรอยรั่วจากข้างใต้นะครับ มีรอยรั่วจากด้านใต้นะครับปั๊มจึงไม่ตัดนะครับปกติเวลาปิดวาล์วดันขึ้นปั๊มจะตัดนะครับ มีรอยรั่ว จุดที่ผมแจ้งไว้ข้างต้นนะครับ รั่วทั้งแถบนะครับทั้งแนวเลยนะครับ จุดอื่นยังไม่เห็นรอยรั่วนะครับ จุดอื่นผมยังไม่เห็นรอยรั่ว ครับเมื่อเราได้ทำการ ถอดแยก ใน ส่วนของตัวปั๊มออกไปแล้วนะครับก็จะให้เหลือแต่ถังนะครับที่เราต้องทำการถอดแยกเพราะจะสะดวกในการ ปฏิบัติงานนะครับแล้วก็ป้องกันไม่ให้ความร้อนและสะเก็ดจากการเชื่อม ไปทำความเสียหายกับ นะครับตัวปั๊มที่เป็นท่อเป็นยาง ด้วยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับเราก็จะพลิก กลับด้านใต้ขึ้นมาดูนะครับ เราก็จะเห็นนะครับจุดที่ มีรอยรั่วนะครับที่เป็นคราบสนิม นะครับเราก็จะทำการ เจียแต่งบาดแผลก่อนนะครับเปิดบาดแผลแล้วก็ ขัดบริเวณ รอบๆแผลนะครับ เพื่อให้ส่วนของสนิมออกก่อนนะครับเพื่อที่เราจะได้ ซ่อมแซมได้ง่ายแล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ แล้วครับเมื่อเราแต่งเตรียมแผลเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการเชื่อมมันนะครับโดยที่ผมจะใช้ลวดเชื่อม เป็นลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับ 308L นะครับเป็นลวดเชื่อมสแตนเลส จะทำให้เชื่อมง่าย แนวเชื่อมสวยนะครับแล้วก็แข็งแรงตัวนี้ผสมคาร์บอนต่ำนะครับ โอเคครับผมจะค่อยๆแต้มนะครับจะค่อยๆแต้มไปทีละจุดเรื่อยๆเพราะว่าถังเนี่ยบางนะครับอยู่ที่ประมาณ 2.5 มิลนะครับ ถ้าเรา แช่นานจะทะลุนะครับเดี๋ยวจะค่อยๆแต้มไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราได้ทำการเชื่อม เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตามแผลที่ ดูเมื่อตอนแรกนะครับ ตัวนี้เราก็จะขัดทำความสะอาดนะครับแนวเชื่อม ให้สะอาดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่เราทดลองน้ำแล้วถ้าเกิดไม่รั่วนะครับเราจะต้องทำการ เก็บสีครับ จะเก็บสีกับสนิมแล้วก็ทับตามด้วยสีเหลืองอีกทีหนึ่งนะครับทั้ง แนวนอกที่โดนความร้อนแล้วก็ เป็นรอยสีไหม้ด้วยนะครับก็จะขัดทำความสะอาดแล้วก็ต้องเก็บสีเที่ยวหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่า ถังผุมากๆนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีเฉพาะอะไรเฉพาะถังขายนะครับตามขนาดของปั๊มเรานะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกซื้ออะไหล่มาได้ครับหรือแม้กระทั่งเป็นถังสแตนเลสก็มีขายนะครับกรณีที่ว่าเรา อาจจะเชื่อมไม่สะดวกที่จะเชื่อมนะครับหรือว่าถังสภาพผุเกินที่เราจะเชื่อมได้นะครับเราก็จะเปลี่ยนถังเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการ เก็บ นะครับล้างทำความสะอาดเศษ เชื่อมข้างด้านในครับที่หล่นไปในปั๊มนะครับให้สะอาดก่อนนะครับไม่เช่นนั้นเวลาเราปั๊มใช้งานแล้วเนี่ย เศษจากการเชื่อมเศษสแลกเนี่ยจะหลุดเข้าไปที่ตัวปั๊มสร้างความเสียหายกับตัวปั๊มของเราได้นะครับล้างให้สะอาดก่อนครับแล้วมาประกอบนะครับและเดี๋ยวเรามาลองปั๊มกันดูครับว่า จะสามารถใช้งานได้จะยังรั่วอยู่หรือไม่นะครับ โอเคครับ เมื่อเราทำการประกอบตัวปั๊มเข้าไปนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ ชิ้นส่วนต่างๆนะครับของปั๊มน้ำเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำการ ทดสอบปั๊มน้ำกันจริงๆครับ ตอนนี้มาเราประกอบปั๊มแล้วนะครับ อันนี้คือจุดที่ นะครับรอยไหม้จากที่เชื่อมของเรา นะครับที่เชื่อมด้านในนะครับ เดี๋ยวลองดู ภายในนะครับ นะครับอันนี้คือแนวเชื่อม นะครับก็ จะ ปูปะหน่อยนะครับ อาจจะไม่สวยนะครับแต่ว่า เดี๋ยวก็ลองทดลองดูว่าจะรั่วหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถังค่อนข้างจะผุ พอสมควรนะครับขอบนี้ก็ต้อง แต้มปากกัน 2-3 รอบนะครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการต่อ นะครับก๊อกทางออกนะครับ แล้วก็ใส่สายยางนะครับ วนเข้าไปนะครับ กลับไปที่ถัง น้ำนะครับ ที่จะเป็นน้ำป้อนเข้ากับปั๊มนะครับนี่ก็มีฟุตวาล์วนะครับหรือหัวกะโหลกนะครับ ต่อท่อเข้ามาที่ตัวปั๊มนะครับก็ต่อไปเรียบร้อยนะครับเติมน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็กรอกน้ำด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะ ทดลองปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูครับว่า ปั๊มทำการตัดต่อหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีรอยรั่วที่ถังเราอีกไหมนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะลองเดินปั๊มนะครับ ผมเปิดกล้องนะครับ ครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่นะครับ นะครับ ทางออกน้ำก็รีเทิร์นกลับมาที่ ถังจ่ายน้ำนะครับ นี่ครับก็ดูด เข้าทางนี้นะครับแล้วก็ผ่านปั๊มผ่านถังแรงดันนะครับแล้วก็ ออกไปสู่ก๊อกแล้วก็วนกลับเข้ามาที่ ถังจ่ายน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ปั๊มทำงานนะครับ เดี๋ยวเราดูครับว่ามีจุดรั่ว ตรงไหนไหมนะครับ ครับมีหยดซึมๆอยู่ที่ ท่อ นะครับ ท่อยางจ่าย ท่อลม นะครับอันนี้ตัว ไดอะแฟรม นะครับตัวนี้ตัวสายเติมลมนะครับ เป็นระบบลมเข้าปั๊มนะครับ มีรอยหยดที่ นะครับ รอยต่อของท่อ PVC นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับมี รอยหยดที่ภายนอกนะครับภายนอกปั๊มนะครับก็ไม่มีผลอะไรกับปั๊ม เดี๋ยวเราลองไปดู นะครับ ว่ามีรอยรั่วไหมนะครับ ไปดูตอนนี้ไม่เห็นรอยรั่วนะครับ รอยที่เราทำการเชื่อมไว้ ยังไม่ปรากฏรอยรั่วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ปิดวาล์วนะครับ แล้วดูว่าปั๊มจะตัดไหมนะครับ ผมปิดวาล์วแล้วนะครับ ปั๊มตัดครับ นะครับ ปิดวาล์วและปั๊มตัดนะครับแสดงว่า ตัว auto นะครับหรือว่า pressure switch นี่นะครับจะสามารถทำงานได้ปกตินะครับ ตอนนี้ ปั๊มหยุดเนื่องจากแรงดันนะครับ ถึงจุด ตัดการทำงานนะครับ เพราะนั้น ก็จะมีแรงดันอยู่ภายในนี้นะครับ ก็จะดูว่ามีรอยรั่วไหมนะครับ ไม่มีรอยรั่วนะครับ ไม่ปรากฏรอยรั่วครับแสดงว่า สามารถ เชื่อมถังที่ผุรั่วได้สำเร็จนะครับ วิธีเชื่อมโดยใช้ ลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับ เชื่อมแนวรั่ว ผุของถังแรงดันของปั๊ม ประสบผลสำเร็จนะครับ เดี๋ยวผมเปิดวาล์วอีกครั้งนะครับดูว่าปั๊มทำงานไหมนะครับ โอเคนะครับเปิดวาล์วปุ๊บปั๊มทำงานต่อนะครับ แล้วก็เดิน นะครับ ตัวออโต้นี้นะครับ จะบอกว่า off นะครับตัดที่ 2.8 กิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรนะครับ หรือว่า 2.8 บาร์นะครับ on ที่ 2.1 บาร์นะครับ ก็แสดงว่า เมื่อปั๊มหยุดนะครับแสดงว่ามีแรงดันอยู่ 2.8 บาร์นะครับ ถังไม่รั่ว ก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ โอเคนะครับโอกาสต่อไปนะครับ ผมจะมา สาธิตการต่อใช้งานจริง นะครับ อาจจะมีการบายพาสหรือว่าใส่วาล์ว ชดเชยแรงดันเพิ่มอีกครับ เป็นการปรับไม่ให้แรงดันมันอยู่ชิดเกินไปนะครับ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเจอปัญหา มีรอยรั่วซึมเล็กน้อยและปั๊มตัดต่อทีนะครับ ปั๊มตัดต่อทีเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวตัดต่อเดี๋ยวตัดต่อถ้าวันทั้งคืนทำให้เกิดความรำคาญและ ปั๊มชำรุดเร็วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีแก้ไม่ให้ตัดต่อทีนะครับ ทำอย่างไรนะครับ โอกาสหน้าอย่าลืมติดตามชมนะครับ และรบกวนอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิป ต่อๆไปของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ